เขาเรียกอะไร condition ในการถ่าย Pre-Wedding ของเราคือหน้าต้องเป๊ะ คือส่วนตัวเนาะเราเห็นเขามาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ละกันใช้คำนี้ คือมันมีสิ่งหนึ่งที่แบบเราคบกันมานานแล้วเราอ่ะเพิ่งเห็นตอนหลังว่าเขาไม่เคยพูดประโยคนี้เลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี
เพื่อนที่ทำงานหรือแบบเพื่อนร่วมงานก็ถามว่าแบบทำอะไรมาเหมือนหน้ากันดูกระชับขึ้นแล้วก็แบบ
ก็จริงๆ ตอน research เราเห็นว่า DSK Clinic อะค่ะเป็นผู้คิดค้นโปรโตคอลให้กับโปรแกรม OligioX ด้วยของแพทย์ทั่วประเทศเลย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเลือกที่นี่แหละก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ คือหน้าเราอะเหมือนแบบอาจจะไม่ได้กระชับมากช่วงก่อนหน้านี้ เราก็เลยไม่มั่นใจค่ะ เราก็จะถ่ายแต่มุมเดิมๆ
ของผมนะครับก็เวลาถ่ายภาพหรือถ่ายอะไรเงี้ยมันจะเห็นมันเหนียงหรือแบบส่วนตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะ
เหนียงเหนียง
เหนียงค่อนข้างเยอะครับก็เลยแบบปรึกษากับแพรว่ามันจะทำยังไงให้มันหายไปแล้วก็หน้ามันไม่ค่อยกระชับเนี่ยทีแรกผมคิดว่าตรงเนี้ยมันคือไขมันแต่ว่าเรามาปรึกษาคุณหมอแล้วจริงๆแล้วมันคือความหย่อนคล้อยแล้วคุณหมอก็เลยแบบแก้ปัญหาได้ตรงจุดด้วยการใช้โปรแกรม OligioX เนี่ยแหละครับ
แพรเคยทำตัวเก่ามาก่อนค่ะ แต่รู้สึกว่ามีความแตกต่างนะ OligioX ค่ะไวกว่า แล้วก็เห็นผลลัพธ์ค่อนข้างชัดกว่าด้วย
เจ็บน้อยเห็นผลไวแล้วก็ค่อนข้างยุบเร็วพอทำแล้วอ่ะแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยระหว่างหน้าซ้ายกับหน้าขวาพอทำเสร็จครึ่งหน้าเขาก็จะให้ดูว่ามันยกแล้วก็ยุบ
ส่วนของแพรก็หลังทำแล้วเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะ เพราะว่าตอนเราถ่าย Pre-Wedding กับงานสวมแหวนนะเรา happy กับรูปภาพที่ออกมามาก แล้วก็ใช้หน้าต่อได้เลยไปอีเวนต์ได้แบบสบายใจค่ะ ถ่ายรูปสวย คุณหมอเขาก็จะให้คำแนะนำว่าเออหน้า you เหมาะกับโปรแกรมนี้นะ หน้าคนนี้เหมาะกับโปรแกรมนี้ โครงสร้างหน้าก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถรักษาโปรแกรมเดียวกันในทุกๆ ช่วงได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็รู้สึกว่าเออนี่มันไม่ใช่การแบบว่า service อย่างเดียวแต่มันคือการแบบใส่ใจในการให้คำปรึกษา แล้วก็การเลือกหัตถการที่เหมาะกับหน้าลูกค้าจริง ๆ ค่ะ ก็เลย happy กับที่นี่มากค่ะ
วิเคราะห์ได้ตรงจริงๆว่าตอนทำควรเน้นตรงนี้เป็นหลัก customize รักษาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างหมอค่อนข้างอ่านหน้าขาดมากครับในจุดนี้
ที่เนี่ยค่ะเขาวางแผนการรักษาด้วยโปรแกรม Ultra C ซึ่งทำด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ซึ่งเครื่องนี้ค่ะมันจะทำให้เรามองเห็นชั้นผิวของเราทั้ง 5 ชั้นเลย รวมถึงไขมันแล้วก็ชั้น SMAS ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ เราจะถูกออกแบบการรักษาที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะทำเครื่อง Oligio X หรือว่าโปรแกรมต่างๆ ก็คือเห็นผลแน่นอนค่ะ